สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักล้วนๆเลยค่ะ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เราก็จะมาดูกันเลยว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องกันนะ สมัยขอเกริ่นสักนิดนึงค่ะ การดูดวงเรื่องความรักนั้น สมัยจะแบ่งกลุ่มคนออกเป็นสองกลุ่มด้วยกัน นั่นก็คือกลุ่มคนโสดและกลุ่มคนมีคู่นั่นเองนะคะ กลุ่มคนโสดนั่นก็หมายถึงคนที่โสดสนิทเลย หรืออาจจะหมายถึงคนที่กำลังไปจีบใคร หรือมีคนเข้ามาจีบ และยังหมายถึงคนที่กำลังเปิดใจคุยกันกับใครอยู่ กำลังศึกษาดูใจกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะคะ อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มคนโสดนะ เพราะว่าคุณยังไม่ได้ตกลงปลงใจเป็นแฟนกัน ถูกไหมคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือกลุ่มคนมีคู่ค่ะ อันนี้ไม่ยากนะ ก็หมายถึงคนที่มีแฟนอยู่แล้ว คบหาดูใจกันมาอยู่แล้วนะคะ รวมถึงคนที่แต่งงานสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวกันแล้ว ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มของคนมีคู่นั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ เกณฑ์ความรักของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มของคนโสดนั่นเองนะคะ กลุ่มคนโสดนะในเดือนธันวาคมนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รู้จักกับคนคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนี้เนี่ยรู้จักชื่อกันอยู่แล้ว รู้จักหน้าค่าตากันอยู่แล้วแหละ แต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาจีบกันหรือมาสานสัมพันธ์กันต่อนะคะ คือเรารู้อยู่แล้ว เรารู้จักเขาอยู่แล้วว่าเขาทำงานตรงนี้เขาชื่อนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาจีบมาชอบกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ในเดือนธันวาคมนี้มันจะมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่จะมีคนเข้ามาซึ่งคนคนนี้เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วว่าอย่างนั้นเถอะนะ ก็ดีค่ะ ถือว่าเราได้รู้จักเบื้องลึกเบื้องหลังกันมาบ้างอยู่แล้วนะ การสานสัมพันธ์หรือว่าการที่จะเริ่มความสัมพันธ์มันก็เป็นไปค่อนข้างง่ายกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ในเดือนธันวาคมนี้มันติดปัญหาอยู่นิดนึงค่ะ ตรงที่ว่าชาวลัคนาราศีกันนั้นไม่ค่อยเปิดใจสักเท่าไหร่นะ เหมือนคุณปิดกั้นตัวเองนิดๆนะคะ ไม่ได้ถึงกับขั้นว่าปิดกั้นตัวเองเต็มที่นะ แต่ว่ามันมีบางส่วนในตัวคุณในจิตใจของคุณที่ทำให้รู้สึกว่าคุณปิดตัวเองนิดนึงนะคะ ยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่ประมาณนั้นนะคะ และ คนที่เขาเข้ามาเขาจะสามารถทลายกำแพงนี้ได้ไหม จะต้องบอกว่าไม่แน่นะ อาจจะทลายได้ เพราะว่าคุณอาจจะแพ้ทางเขา เขาเป็นคนดูดี เขาเป็นคนที่มีบุคลิกดี รวมถึงเขาหน้าตาดีด้วยนะ อาจจะเป็นคน friendly นะคะ อาจจะเป็นคน friendly อาจจะเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นหวั่นไหวได้เลยนะ เนื่องจากว่าเขาเป็นคนดูดีบุคลิกดีพูดดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นใจอ่อนหรือหวั่นไหวได้เลยแหละนะคะ แต่ ต้องบอกนะว่า <laughs> ชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองนะคะ จะต้องเตือนสักนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้เร็วเลย แต่ไม่รู้ทำไมชาวลัคนาราศีกันย์มีกำแพงอะค่ะ ยังมีกำแพงอยู่นะ โอเค ตรงนี้ต้องมาดูที่ใจคุณแล้วแหละนะคะ ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับคนโสดชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ สำหรับใครที่กำลังจะไปจีบใครนะ ถ้าคุณเป็นชาวกันแล้วคุณไปถูกอกถูกใจใครคนใดคนหนึ่ง ต้องบอกเลยนะว่าถ้ามีอะไรที่มันไม่ชัดเจน คุณจะไม่ได้คะแนนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรคุณจะต้องชัดเจน คุณจะต้องจริงใจอย่างเต็มที่นะ เดินหน้าได้เลยนะ ตรงนี้มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง มีเกณฑ์ที่จะ happy ending ในที่สุด สามารถเดินหน้าจีบได้เต็มที่เลยค่ะ เอาใจช่วยนะคะ สำหรับชาวกันย์ที่กำลังจะไปจีบใครนั่นเองนะ อีกกลุ่มหนึ่งของคนโสดค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหมายถึงคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว คนที่กำลังศึกษาดูใจกันกับใครนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้รู้สึกว่า ชาวลัคนาราศีกันย์ที่มีคนคุยอยู่แล้วนะ การที่มีคนคุยอยู่แล้วนั่นหมายถึงคุณเปิดใจนะคะ เปิดใจคุยกันศึกษากันนะคะ เหมือนกับกำลังจีบจีบกันอยู่นั่นแหละนะ แต่ทำไมในเดือนธันวาคมนี้ รู้สึกว่าชาวลัคนาราศีกันย์คุณจะกลับมาโฟกัสที่งาน คุณจะกลับมาโฟกัสที่เรื่องของการเงิน คุณจะกลับมาโฟกัสที่เรื่องการดูแลตัวเอง รักตัวเองให้เวลากับตัวเองมากขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็คุยกัน happy ดี แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าชาวกันย์ค่อนข้างจะรอดูท่าที แล้วพอรอดูท่าทีแล้วมันจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะทำยังไงอะค่ะ ถ้าเกิดชาวลัคนาราศีกันย์รอดูท่าทีแล้วมันเป็นท่าทีที่ดี คุณก็มีเกณฑ์ที่จะลงเอยกับเขาได้ในเร็วๆนี้เลยนะคะ แต่ถ้ารอดูท่าทีไปแล้วประเมินแล้วสังเกตการแล้ว มันเป็นท่าทีที่แบบมีกลิ่นอายของความไม่ไว้วางใจอยู่เนี่ย คุณก็จะปล่อยไหลให้มันเป็นไปตามอารมณ์ของคุณ ขออย่างเดียวอย่าวีนอย่าโวยวายนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คนที่คุณคุยด้วยเขาอาจจะรับคุณไม่ได้ในจุดจุดนี้ คุณชอบเขาไหม คุณชอบเขานะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์ คุณชอบเขานะ แต่อย่างไรก็ตามคุณไม่อยากเจ็บ คุณไม่อยากซ้ำรอยเดิมกับปัญหาที่คุณเคยเจอมากับคนเก่าๆที่คุณเคยเจอมา มันก็เลยทำให้คุณกลับมาโฟกัสที่งาน กลับมาโฟกัสที่การดูแลตัวเอง กลับมาโฟกัสที่เรื่องของการหาเงินประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะเป็นเครื่องป้องกันว่ามันจะไม่ทำให้คุณเจ็บไปมากกว่านี้ เหมือนกับคุณเผื่อใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ อันนี้ต้องคอยดูนะคะว่าบทสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วค่ะ นะถามว่าเขาอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณไหมแน่นอนเขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ เพียงแต่คุณยังไม่มั่นใจในตัวเองเท่านั้นนะ ว่ายังอยากไปกับเขาต่อหรือว่าคุณจะพอแค่นี้นะคะ อ่ะจบไปแล้วนะคะใน part ของคนโสดนะ ต่อมาเรามาดูกันต่อใน part ของคนมีคู่บ้างค่ะ คนมีคู่ชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนธันวาคมนี้ โอ้โห สมัยต้องบอกเลยว่าปวดเศียรเวียนเหตุกันมากๆเลยนะคะ ค่อนข้างปวดหัวเลยในเรื่องของครอบครัว หรือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ บุคคลเหล่านี้จะมีเกณฑ์ที่จะทำให้คุณและคู่ของคุณทะเลาะกันได้ค่ะ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนก็ได้นะ อาจจะมาจากฝั่งของคุณ หรืออาจจะมาจากฝั่งของเอ่อคู่ของคุณก็เป็นไปได้นะคะ จะต้องเตือนเลยนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ไม่ว่าคุณจะรับข้อมูลหรือรับข่าวสารอะไรมาขอให้ใช้สติ ขอให้คิดตรีตรองให้ดีก่อนนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้เลยที่คุณจะมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งกับญาติญาติของของคู่ของคุณ หรือทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนของคู่ของคุณ แล้วมันทำให้เลือกยากค่ะ บางทีแฟนคุณเป็นคนกลางเนี่ย โอ้โห คนกลางเนี่ยลำบากใจมากๆเลย นั่นก็ญาติ นี่ก็แฟนนะ ถ้าเป็นเพื่อนก็อันนี้ก็เพื่อน ฝั่งนี้ก็เพื่อน ฝั่งนี้ก็แฟน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พยายามใจเย็นๆนะ ชาวลัคนาราศีกันย์ สมัยไม่อยากจะให้ปัญหามันบานปลายนะคะ แต่ถ้ามี แต่ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันแน่นอนเนี่ย ค่อนข้างจะชัดเจนแน่นอนเลยนะ การคบกันของคุณและคู่ของคุณ มันจะชัดเจน มันจะแน่นอนในเดือนธันวาคมนี้มันจะมีเกณฑ์มีข่าวดีด้วยนะคะ ที่ เอ่อ จะได้ไปพบเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้มีการวางแผนอนาคตซึ่งกันและกันนะคะ มีการวางแผนครอบครัวสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงาน สำหรับคนที่ยังไม่เป็นครอบครัวนะคะ ก็จะมีเกณฑ์วางแผนถึงเรื่องของอนาคตด้วยนั่นเองนะ แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว รวมถึงมีบุตรมีลูกแล้ว ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เป็นอีกช่วงหนึ่งค่ะ ที่คุณใช้เงินเยอะมากในครอบครัวนะ อาจจะหมดไปกับบุตรหลาน อาจจะหมดไปกับคู่สามีหรือคู่ภรรยา เหมือนคุณต้องซื้อของเพื่อเอาใจเขาอะค่ะ เหมือนกับมีเรื่องมีราวอะไรกันมา แล้วอยากจะง้อแฟนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเก-มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินในการง้อเป็นไปได้นะคะ ตรงนี้นะ คือมันมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาค่ะ สำหรับคนที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ ตรงนี้ หรืออาจจะเป็นไปได้นะที่ต่างฝ่ายต่างขยันหาเงินนะ คืออย่างไรก็ตามมันข้องเกี่ยวกับเรื่องเงินน่ะนะ ถ้าไม่ใช้เงินเยอะก็จะเป็นช่วงของการหาเงินได้เยอะ หรือขมักเขม้นในการทำงาน ขมักเขม้นในการหาเงินประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็ต้องขออวยพรอวยชัยนะ ให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความรักที่ราบรื่น happy ending กันทั่วหน้าค่ะ และอยากจะฝากไว้ด้วยนะสำหรับชาวกันย์ท่านใดที่ไม่ค่อยได้ทำบุญทำทาน ก็ขอให้หมั่นทำบุญทำทานนะคะ ความดีนะคะ บุญกุศลนะคะ จะหนุนนำดวงชะตาของคุณให้ไปสู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ